จดไว้นะคาถาปลดหนี้100 ล้าน สวดด้วยศรัทธา ปาฏิหาริย์จะบังเกิด ทำบ่อยๆ ชีวิตจะรุ่งเรือง ชีวิตจะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ จดจำไว้นะคาถาปลดหนี้100 ล้าน สวดด้วยศรัทธา ปาฏิหาริย์จะบังเกิด ทำบ่อยๆ ชีวิตจะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ด้วยบารมีของหลวงปู่ทวด โปรดปลดหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็วพลัน พระคาถาปลดหนี้ สวดด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์เกิด ในสมัยปัจจุบันในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้นับว่าโชคดีมาก เพราะเราท่านที่ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับ100 ล้านก็ยังต้องมีหนี้ที่ยังต้องคอยไปสะสาง เนื่องเพราะเราทุกๆคนเคยมีหนี้กรรมมาตั้งแต่อดีต ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่า เกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินทองเสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา เช่นมีผู้มาขอยืมเงินไป แล้วไม่เอามาคืน โดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุ ในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อ แล้วยังไม่ได้เงิน บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆ เป็นต้น และเกือบทุกๆคนทำบุญทำทาน ถวายพระมากมาย แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีมาใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมนายเวรจึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่าทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทาน แล้วยังมีเหตุการณ์โกงหนี้สินเกิดขึ้นได้ไม่เว้นเลย ฉะนั้นเพื่อเป็นการปลดหนี้สินและได้อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวเสียแต่บัดนี้ เพื่อความเป็นมงคลแก่ตนเอง ครอบครัววงตระกูล วันนี้จึงขอนำเสนอคาถาปลดหนี้ ให้กับทุกท่านได้ลองนำไปสวดด้วยใจที่เคารพศรัทธา หลวงปู่ทวด คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติมีดังนี้ ตั้งนะโมสามจบก่อนดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลของเรา ได้ติดหนี้ท่านเท่าใดเวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาข้าพเจ้าขอภาวนาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด จากนั้นให้นั่งบริกรรมโดยถือเหรียญ1 บาทไว้ในมือเสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุก หรือถ้วยไว้ทุกๆวัน จนครบ4 เดือนแล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ โดยให้ท่านทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวัน และให้หมั่นภาวนาคาถาดังนี้ คาถาปลดหนี้มีทรัพย์มีสินโดยคาถาของหลวงปู่ทวด ตั้งนะโมสามจบก่อนและว่าตามดังนี้ นะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ยะทาพุทโมนะ ให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถสบายๆจากนั้นให้ผู้สวดนึกเห็นภาพของหลวงปู่ทวด ให้นึกว่าท่านหลวงปู่ทวด อยู่ที่ตรงกึ่งกลางระหว่างหัวคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนาแล้วกล่าวว่า ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลืองหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว จากนั้นให้หมั่นท่องภาวนาคาถาพระศิวลีฉันข้าว ตั้งนะโมสามจบก่อนดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 และว่าตามดังนี้ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อคัจฉายะ อคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะ มหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตมหัง สังฆัง ศิรสานามามิ โดยให้สวด 3 5 7 หรือ 9 จบก็ได้ ถ้าได้ 108 จบ จะพลิกดวงชะตาจากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง ด้วยลาภ ยศ เงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์ จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกิน มีใช้ ไม่รู้หมด ไม่รู้สิ้น รวยไม่มีที่สิ้นสุด ท่องจนลูกศิษย์ หมดหนี้ หมดสิน ธุรกิจรุ่งเรือง ศิษย์บางคนยังเรียกว่า พระคาถาปลดหนี้ด้วยซ้ำ สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไป